วันนี้พี่ก้องจะมาคุยเรื่อง sextortion ครับหรือการถูกหลอกให้ทำอะไรบางอย่าง ถูกขู่ว่าจะเอาคลิปหรือรูปโป๊ของเราเนี่ยไปเผยแพร่ ถ้าเราไม่โอนเงินให้ พี่ก้องเคยโดนมาก่อนครับ พี่ก้องรู้สึกไม่ปลอดภัย นอนไม่หลับนอนไม่ได้ ขั้นตอนที่1ครับหยุดโอนเงินโดยทันที ต้องหยุดแม้ว่าเราจะกลัวก็ตามครับ ขั้นตอนที่2ครับปิดบัญชีโซเชียลมีเดียชั่วคราวครับขั้นตอนที่3ครับรายงานไปยังโซเชียลมีเดียครับอย่าให้ความอายหรือความกลัวมาทำลายชีวิตของคุณครับคนร้ายเขาอยากให้คุณเงียบเขาอยากให้คุณกลัวแต่ความจริงก็คือถ้าคุณพูดมันออกมาถ้าคุณขอความช่วยเหลือคุณจะรอดได้ครับ วันนี้พี่ก้องจะมาคุยเรื่อง sextortion ครับหรือการถูกหลอกให้ทำอะไรบางอย่างที่ไม่เหมาะสมถูกขู่ว่าจะเอาคลิปหรือรูปโป๊ของเราเนี่ยไปเผยแพร่ถ้าเราไม่โอนเงินให้พี่ก้องอยากจะบอกก่อนเลยนะครับพี่ก้องเคยโดนมาก่อนครับและพี่ก้องก็รอดมาได้วันนี้ครับถ้าคุณกำลังฟังอยู่และคุณกำลังเจอปัญหานี้อยู่พี่ก้องอยากจะบอกว่าคุณก็รอดได้เหมือนกันครับเมื่อไม่นานมานี้ครับมีข่าวจากรายการพี่หนุ่มกรรชัยเกี่ยวกับเสี่ยท่านหนึ่งครับเขาอายุ 62 ปีเป็นเจ้าของสวนทุเรียนครับเป็นคนทำงานหนักสร้างชีวิตมาด้วยมือของตัวเองแล้ววันหนึ่งครับมีสาวคนหนึ่งทักมาทางออนไลน์คุยกันไปคุยกันมาอาจจะรู้สึกว่าเหงาอาจจะรู้สึกว่าเหมือนมีคนเข้าใจแล้วสาวคนนั้นครับก็ชวนทำอะไรบางอย่างที่ไม่ควรจะทำชวนให้ช่วยตัวเองครับแล้วก็บันทึกคลิปไว้หลังจากนั้นเงินก็เริ่มหายไปเป็นแสนครับโอนไปแล้วครั้งหนึ่งมันก็ไม่จบครับมันโทรมาขู่ต่อขู่ว่าจะส่งคลิปให้ลูกให้หลานให้คนในหมู่บ้านดูเป็นที่มาของคำว่าเสียเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับครับเพราะคนร้ายอยู่ไกลเกินเอื้อมเสี่ยท่านนี้มีความรู้สึกว่าเขาอายมากครับเขาอายและกลัวไม่กล้าบอกใครแต่สุดท้ายเงินที่โอนทั้งหมดนั้นก็หายไปและคนร้ายก็ยังไม่หยุดครับพี่ก้องอยากจะบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องของความโง่หรือความผิดพลาดของเหยื่อนี่คือกลลวงที่คนร้ายวางแผนมาเป็นอย่างดีมันสามารถเกิดขึ้นกับคนทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพครับและพี่ก้องเลยอยากจะมาแชร์ครับเล่าเรื่องประสบการณ์ของพี่ก้องเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วพี่ก้องก็เคยโดนเหมือนกันครับมันเริ่มจากสาวฝรั่งผมบลอนด์คนหนึ่งทักพี่ก้องมาทาง Facebook ครับคุยกันไปเรื่อยๆมันก็ดูเหมือนปกติดีครับและเขาก็ชวนพี่ก้อง FaceTime ครั้งแรกครับพี่ก้องระวังตัวไม่ให้เห็นหน้าพี่ก้องครับแต่ผ่านไปแล้วครั้งที่2พี่ก้องเมาครับพี่ก้องเผลอใจพี่ก้องยังจำได้ชัดเจนเลยนะครับตอนนั้นกำลังคุยกันอยู่แบบสนุกสนานครับจอมันก็ดำแล้วมันก็ดับไปแล้วมันก็เป็นภาพขึ้นมาครับมันเป็นภาพรูปของเพื่อนๆญาติๆคนที่พี่ก้องรู้จักหลายสิบคนครับส่งมาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งรูปให้คนพวกนี้ดูทั้งหมดทาง Facebook หลังจากนั้นก็มีเบอร์จากต่างประเทศโทรเข้ามาโทรมาตลอดเวลาครับโทรมาทุกครึ่งชั่วโมงทุกชั่วโมงซึ่งพี่ก้องเรียนรู้ว่ามันคือโปรโตคอลมันครับที่มันจะโทรเข้ามาขู่พี่ก้องรู้สึกไม่ปลอดภัยนอนไม่หลับนอนไม่ได้เกิดความกังวลใจครับพอพี่ก้องดันไปหลงเชื่อโอนเงินให้มันครับครั้งแรก 50,000 บาทซึ่งมันก็เยอะมากครับสำหรับพี่ก้องตอนนั้นนะครับและโอนไปแล้วมันก็ไม่จบครับมันโทรมาบอกพี่ก้องใน3วันต่อมาว่าเฮ้ยอาทิตย์หน้ามันเป็นวันเกิดของลูกไอให้พี่ก้องโอนให้มันเพิ่มอีก 30,000 บาทครับมันขู่พี่ก้องทุกๆชั่วโมงจนพี่ก้องรู้สึกหลอนครับจะเริ่มจะเป็นบ้าต้องเปิดโทรศัพท์และเปิด Facebook ตลอดเวลาเพราะกลัวว่าคนอื่นจะเห็นรูปโป๊พี่ก้องครับกลัวว่าครอบครัวจะรู้กลัวว่าเพื่อนๆจะรู้กลัวว่าจะทำความเสียหายกับงานการของพี่ก้องครับกลัวจะถูกประจานจนพี่ก้องครับได้เจอเว็บไซต์ช่วยเหลือเว็บไซต์หนึ่งที่ชื่อว่า Scam Sky ครับพี่ก้องเลยอยากจะขอแชร์เรื่องราวทั้งหมดนี้เพื่อให้คนที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเนี่ยจะได้มีโอกาสมีทางออกกันนะครับพี่ก้องขอบอกเลยนะครับว่าอย่าตกใจ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวครับ ขั้นตอนที่จะบอกดังต่อไปนี้ชัดเจนมากๆครับ ขั้นตอนที่1ครับหยุดโอนเงินโดยทันที ถ้าคุณโอนเงินไปแล้ว มันจะไม่มีวันจบครับ คนร้ายจะเห็นว่าคุณกลัว แล้วมันจะเรียกเงินต่อไปเรื่อยๆครับ ต้องหยุดแม้ว่าเราจะกลัวก็ตามครับ ขั้นตอนที่2ครับ ปิดบัญชีโซเชียลมีเดียชั่วคราวครับ แค่ปิดชั่วคราวนะครับ ไม่ได้หายไปครับ Facebook และ Instagram มีปุ่มที่ชื่อว่า Make Account Invisible หรือ Deactivate ให้เราปิดบัญชีชั่วคราวไม่ใช่ลบครับ เพื่อไม่ให้คนร้ายส่งรูปไปหาเพื่อนๆของเราได้ครับ พอมันเข้าไปไม่ได้ ก็ไม่สามารถส่งต่อให้เพื่อนเราได้ครับ ขั้นตอนที่ 3 ครับ รายงานไปยังโซเชียลมีเดียครับ Facebook และ Instagram มีระบบป้องกันที่ดีมากครับ ถ้ามีคนพยายามอัปโหลดรูปเปลือยของเรา ระบบจะมีข้อความแจ้งเตือนและมีปุ่ม Report ที่เราสามารถใช้รายงานเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมได้ทันทีครับ YouTube ก็เหมือนกันครับ มีระบบตรวจจับและลบคลิปที่ไม่เหมาะสม ขั้นตอนที่ 4 ครับ เก็บหลักฐานและข้อมูลทั้งหมดของเราครับ screenshot แคปหน้าจอทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบทสนทนาเบอร์โทรศัพท์ ชื่อบัญชี เลขบัญชีเงินที่โอนไป สลิปโอนเงิน เก็บหลักฐานให้ครบครับ พอเรารู้ทุกขั้นตอนแล้วเนี่ยเราก็จะคลายความกังวลครับ เพราะรูปโป๊ของเราเนี่ยจะไม่ได้ถูกเผยแพร่ออกไปครับ แล้วพี่ก้องอยากจะบอกว่าคุณไม่ได้ผิดครับ และคุณไม่ได้อยู่คนเดียวครับ พอทำตามขั้นตอนโดยละเอียดนะครับ พี่ก้องอยากจะบอกต่อว่าขั้นตอนต่อไปสำคัญมากๆนะครับ ขั้นตอนที่5ครับคือการบล็อกและการตัดการติดต่อบล็อกเบอร์บล็อกโทรศัพท์บล็อกบัญชีโซเชียลมีเดียตัดทุกช่องทางการสื่อสาร แม้ว่าเราจะเกิดความกลัวครับ แต่นี่คือทางเดียวที่ทำให้มันจบได้ครับและรู้ไหมครับว่ามันจบจริงๆครับ หลังจากที่พี่ก้องบล็อกเบอร์ ตัดขาดการติดต่อสื่อสาร คนร้ายก็จะหายไปครับ และสำคัญไม่มีรูปหรือคลิปของพี่ก้องถูกเผยแพร่ไปที่ไหนเลยครับ เพราะว่าคนร้ายเนี่ยไม่ได้มีเหยื่อคือพี่ก้องเพียงคนเดียวนะครับเขามีเหยื่อเป็นร้อยๆพันๆคนให้ติดตาม พอเราหายไปเนี่ยเขาก็จะไปตามเหยื่อคนอื่นต่อครับ ตอนที่พี่ก้องโดนนะครับเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วมันยากมากครับเพราะคนร้ายเนี่ยอยู่ต่างประเทศ พี่ก้องต้องไปโอนเงินที่ Western Union ครับซึ่งมันยากมากที่จะติดตาม แต่ตอนนี้ครับถ้าเหตุเกิดในเมืองไทยมันง่ายขึ้นเยอะเลยครับระบบความช่วยเหลือดีขึ้นมาก และที่สำคัญครับ คุณมีโอกาสที่ได้เงินคืน ถ้าคุณดำเนินการอย่างทันท่วงทีครับ พี่ก้องเลยไปค้นหาข้อมูลสำหรับประเทศไทยมาให้ทุกคนฟังครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับ โทรหาธนาคารทันทีภายใน 72 ชั่วโมงครับ ถ้าคุณโอนเกินไปแล้ว รีบโทรหาธนาคารของคุณทันที บอกว่าคุณถูกหลอกขออายัดบัญชีปลายทาง ขั้นตอนที่ 2 ครับ แจ้งความออนไลน์ได้ทันทีภายใน 72 ชั่วโมงครับ ตอนนี้นะครับไม่ต้องไปสถานีตำรวจกันแล้วครับ แจ้งความออนไลน์ได้เลยครับที่เว็บไซต์ thaipoliceonline.com ตลอด 24 ชั่วโมง ขั้นตอนที่ 3 พนักงานสอบสวนออกหมายอายัดบัญชีภายใน 7 วันครับ หลังจากที่แจ้งความพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกพยานเอกสารภายใน 7 วันครับ คุณต้องติดตามหมายนี้ให้ได้ภายใน 7 วัน แล้วนำไปยื่นที่ธนาคารปลายทาง หรือธนาคารที่คนร้ายใช้ครับ เพื่ออายัดบัญชีอย่างเป็นทางการ และมีโอกาสที่ได้เงินคืนสูงครับ ถ้าหากดำเนินการภายในระยะเวลา 72 ชั่วโมงครับ และถ้าตอนนี้คุณกำลังฟังอยู่ และคุณกำลังเจอปัญหานี้อยู่ พี่ก้องอยากจะบอกว่าคุณไม่ได้ผิดครับ นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณ คนร้ายเขาวางแผนมาเป็นอย่างดี เขาใช้จิตวิทยา ใช้ความกลัว ใช้ความอายมาบังคับคุณครับ บางทีเขาอาจจะไปติดตามเราในโซเชียลมีเดียเป็นระยะเวลานานแล้วครับ แล้วค่อยกระทำการ ข้อ 2 ครับ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนเป็นแสนๆคนที่เจอปัญหานี้ ทั้งในไทยและทั่วโลกทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพแม้กระทั่งตัวพี่ก้องเองครับข้อ 3 คุณรอดได้แน่ครับพี่ก้องรอดมาได้และคุณเองก็รอดได้เหมือนกันแค่คุณต้องหยุดโอนเงินตัดการติดต่อและขอความช่วยเหลือครับก่อนจะจบคลิปนี้ครับพี่ก้องอยากจะฝากไว้ว่าอย่าให้ความอายหรือความกลัวมาทำลายชีวิตของคุณครับคนร้ายเขาอยากให้คุณเงียบเขาอยากให้คุณกลัวแต่ความจริงก็คือถ้าคุณพูดมันออกมาถ้าคุณขอความช่วยเหลือคุณจะรอดได้ครับเพราะพี่ก้องผ่านมาได้แล้วครับและตอนนี้พี่ก้องก็ไม่ได้อายแล้วเพราะพี่ก้องรู้ว่านี่ไม่ใช่ความผิดของพี่ก้องคุณไม่ได้ผิดและคุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียวและคุณก็รอดได้แน่นอนครับและถ้าคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการคำปรึกษาสามารถติดต่อหน่วยงานที่พี่ก้องบอกไว้ได้เลยนะครับพวกเขาพร้อมช่วยเหลือคุณตลอด 24 ชั่วโมงครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่รับฟังและขอให้ทุกคนปลอดภัยและจำไว้นะครับว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวสวัสดีครับ